วันเกิดพ่อโย่ง ภาพน่ารักแม่ก้อยอุ้ม น้องอบเชย พี่ส้มหยุดได้เจอกับน้องสาวแล้ว วันเกิดโย่งอาร์มแชร์พร้อมหน้าอบอุ่น แม่ก้อยและลูกสาว ภาพน่ารักน่ารักส้มหยุดได้เจอน้องอบเชยแล้ว ต้องบอกว่าวันคล้ายวันเกิดของโย่งอาร์มแชร์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นอกจากจะมีภรรยาสุดที่รักก้อยวลัยลักษณ์เคียงข้างในทุกๆปีแล้ว ในปีนี้เป็นปีที่พิเศษสุดๆ เพราะโย่งอาร์มแชร์ได้เป็นคุณพ่อป้ายแดง มีสมาชิกตัวน้อยๆน้องอบเชย ลูกสาวมาเพิ่มรอยยิ้มเพิ่มความสุขให้กับคุณพ่อ ซึ่งพ่อโย่งได้ถ่ายทอดความพิเศษของปีนี้ไว้ว่า วันเกิดปีนี้เป็นปีที่พิเศษที่สุดในชีวิต เพราะเป็นปีที่ได้ของขวัญตัวน้อยๆกินนมเก่งๆ ขี้อ้อน และยังน่ารักมาก เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว แถมยังเป็นวันที่โอปป้าส้มหยุดได้เจอน้องอบเชยเป็นวันแรกด้วย ตอนแรกก็แอบลุ้นว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายส้มหยุดก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากจริงๆ ดูออกว่าตื่นเต้นหอมหัวน้องใหญ่เลยมีความสุขจัง ขอบคุณทุกๆคนสำหรับคำอวยพร และความรู้สึกดีๆที่ส่งมาให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ ปอลอเดี๋ยวจะเอาคลิปตอนส้มหยุดเจอน้องมาฝาก นอกจากนี้ก้อยภรรยาสุดที่รักได้เขียนข้อความอวยพรไว้อย่างน่ารักว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณพ่อโย่ง ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเป็นคนรัก เป็นสามี เป็นคู่ชีวิตและเป็นคุณพ่อที่ดีที่สุดเลยนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมดตลอดเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่มีความสุข คุณพ่อดูแลทุกอย่าง และทุกคนในครอบครัวพ่อโย่งเก่งที่สุดเลยนะ แม่ก็จะเป็นทุกอย่างและอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจพ่อตลอดไปแบบนี้นะ ขอให้พ่อโย่งมีสุขภาพแข็งแรง และมีแต่ความสุขที่สุดเลยนะจ๊ะ รักคุณพ่อโย่งที่สุดในโลกปอลอของขวัญของเราปีนี้น่ารักจังเว้ย บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักประทับใจแฟนคลับมากๆเลยจ้า